นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเฉ โมกาโร โกนาคะมะโน นานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโป พุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสากะยะมุนี โคตะโม ยะกันเน ยะกาโร อริยะเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัจจะพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง.